สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหมอลำขายปลาแดกนะครับหมอลำขายปลาร้าน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตมื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับอยู่ที่ห้างนานาภัณฑ์จังหวัดยโสธรครับ มื้อนี้มาจัดข้างในเลยครับพี่น้องครับในห้างนะครับโอ้ห้างบักใหญ่ครับพี่น้องคนหลายหลายสิถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับตอนนี้เรากำลังจัดบูธกันอยู่ครับผม มื้อนี้นะครับพื้นที่ กะโอเคอยู่ครับพื้นที่อำนวยความสะดวก สุดยอดนะครับเอ่อทั้ง เพิ่นก็ดูแลดีดีครับผมทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ เอ่ออยู่โซนร้านอาหารโอ้อยู่โซนอ่าขายผลไม้ อ่าขายผักขายผลไม้ครับผม
ใส่ละปลาแดก
<laughs> นี่ครับเนี่ย
ว่า
จ้า ไปลองชิมเบิ่งได้แม่
ขวดเท่าไหร่
มื้อนี้เท่าใดล่ะ
เท่าไหร่ก็
เออ
โอ้
ยี่สิบเจ็ดบาทเออครับ
อืมบ่แม่สิเอาไปซีมเบิ่ง
ครับ เอาไปลองเบิ่งได้แม่เด้อ
แม่น
จ้า
ซื้อนี่เลยแม่นบ่
แม่นจ้าเอามาลงไว้นี่แหละจ้า
จ้า คือรูปหล่อแท้
ขอบคุณค่ะ <laughs> ครับก่อนอื่นขอบคุณแคทวันนะครับสาขานานาพันธ์ จังหวัดยโสธรเฮาครับผม ซึ่งเมื่อวานก็ไป ศูนย์ใหญ่นะครับสำหรับแคทวัน นะครับมื้อนี้ก็เลยแคทวันที่สาขานานาพันธ์ก็มีขายพี่น้องครับน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตเฮาครับผม ครับพี่น้องครับ จัดจัดใหม่ครับจัดล็อกใหม่ นะครับเพราะว่าพี่น้องทางเขาทั้งที่เพิ่นย่างมากก็สิเห็นพอดีนะครับ แคทวัน นะครับ แคทวันสาขานานาพันธ์ ครับ นะครับพี่น้องครับ <laughs> สวัสดีครับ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  อ๋อถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับเออ สวัสดีครับคุณแม่เพิ่นอุดหนุนหนึ่งลัง
หนึ่งลังครับ
ป้าดขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ
เปิดหัวให้เลย
เปิดหัวให้เปิดหัวให้ลูก อ่า อันลูกมาส่งเพิ่นอยู่ทางห่างเพิ่นแม่ จ้ะ
มามาพี่เนี่ยพี่พี่พี่ครับข้างหน้า
เออซื้อเบคแคท
มาไอ้มา
เออโอเคโอเค เออ เออ
อ่ะมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วนะครับผมถ่าย
สวัสดีแม่
YouTube พร้อมนะครับผมพระเอกน้อย
อุ้ยกินข้าว
ซุมือนี่บ่ได้น้อยแล้วดิสังเกตเบื้องรถนะครับซุมือบ่ได้น้อยแล้วนะครับผม ย่อนปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวเพิ่นนี่ละนะครับ
ขอน้ำเนี่ยบ่เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โย พอภาษา ให้สู่คำเออ อายกอ้อย่อคู่ยกแรกพี่น้องครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้นี่คือหมอลำขายปลาแดกปล่อยฝ่ายมาลัยพรพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องจังหวัดยโสธรขอบคุณนานาภัณฑ์ ขอบคุณแคทวันจ้า สวดสวดให้แน่พี่น้องเจ้าค่ะ เออพอฟังบ่เนาะขันพอฟังกันอย่าลืมมาซิมปลาแดกให้เด้อพี่น้องบ่ซื้อบ่ว่าวัตมาซิมรสชาติให้แน่นะครับมื้อนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาขวดละยี่สิบเจ็ดบาทนะครับน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตแซ่บปิ่นโตเออนั่นพนักงานของเขาออกไปแล้วครับเนาะซิมให้แน่จ้าพี่น้องผู้ละถ้วยผู้ละถ้วย เออ โอ้ยไอ้แน่ว่ามันเจ้าของเป็นหยังบ่ได้แท้บ่ได้กินข้าวเช้า ไปกินข้าวเช้าบัดนี้ไข่แน่ตัวบัดล่ะเอามีแห้งแล้ววันนี้พี่น้องครับ ยกแรกแหกหมัน อ่าสำหรับน้ำปลาแดกปอยฝ้ายมาลัยพรมีจุดเด่นอะไรบ้าง จุดเด่นของเขาคือคือในน้ำปลาร้าของเขานะครับมีส่วนผสมของเนื้อปลาถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับบ่มีส่วนผสมของกะปิแล้วก็ซอสปรุงรสขีปลาทูจังสีนะพี่น้อง
ครับผม
สังเกตเบื้องน้ำปลาร้าของเขาสีองค์ตรงตัว
เออ
เออใส่ตับกฮงเทออกมาโอ้ยขัดตับกฮงขายสีตับกฮงกัดเป็นตาแซ่บ
เออ
เนี่ยหน้าตาเป็นตาแซ่บ
ครับ มาลองซิมเบิงพี่น้อง
เอาลองซีเบิ้งนี่แม่
มาลองซิมเบิงเนาะสำหรับตะมงครับ
ครับ
อ่ามาสั่งเลยเลยนะครับเด้ออยากอยากได้แบบรสชาติแบบประมาณใดครับ
จ้า
พี่น้องครับปลาแดกของเฮานี่บ่แม่นตำบักหุ่งอย่างเดียวเด้
ครับ อีหยังเนี่ยล่ะ
นะครับโอ้ยเอาไปใส่แจงก็ได้
แกงมาเป็นแจงโอ้ยเนาะ
โอ้ยคนขอนแก่นนะฮะ
กะแจนโพด
<laughs> เอาไปใส่แกงนะครับ
เออใส่แกง
ไปใส่โอ้ทางจังหวัดสระแก้ว
อีหยังล่ะ
เพิ่นเอาไปใส่ข้าวผัดแหม
ก็มาสร้างมาเถอะเธอ
เอาอีหลีตัวล่ะ
อีหลีบ่
ข้าวผัดปลาร้าว่าสัตว์
หวายเคยกินแต่ข้าวคลุกกะปิ
โอ้ เออ
เออ
มันก็สิเป็นประมาณแบบนั้น
เอ
นะครับเอาไปทำ
อีฟิล
ยำก็ได้นะครับเอาไปทำยำเหลานะครับยำสายบัวหมู่นั้น
ครับ สวัสดีครับ
ยำกุ้งสดยำหอยแครงเฮ็ดได้เบิดครับพี่น้องขวดเดียวนี่ล่ะเป็นหยังคือจังเฮ็ดได้เพราะว่าน้ำปลาร้าของเฮานี่มันมีส่วนผสมของปลาร้าหลายอีหลี
ครับ เออ ครับ
นะครับผมสังเกตเบื้องโลดนะครับน้ำปลาร้าของเฮาสิมีเกล็ดขาวๆนะครับผมนั่นคือเกล็ดปลานะครับเป็นระยิบระยับเป็นเขาเอิ้นว่าจังไดเป็นเนื้อปลาร้าจริงๆด้วย
ครับ จ้า จ้า ค่ะ แมนจ้า
นะครับผมลองเบิ่งได้แม่เด้อ
เอาเลย เอา
นะครับลองเบิงลองเบิงว่ามันแมนมันแมนความปล่อยไฟว่าอีหลีบ่นะครับสามารถลองชิมเบิ่งได้
เอออย่าอย่าอย่าฝ้าวเสียเด้อแสบบ่แสบอ่ะ
เอออย่าเป่าเสือบ่ให้เสือเด้ต้องลองชิมเบิ่งก่อน
เออ เออต้องต้องมาซิมเบิงต้องมาซิมเบิง
เออต้องลองชิมเบิ่งก่อน
เออ
นะครับผม
เออคนไหนอีแม่ซื้ออันต้อนอันต้อน
อาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับนักอาเรนเอ่อเขาเรียกว่าเป็นครูเพลงระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผมได้นำปลาร้าปล่อยไฟแซ่บปิ่นโตไปลองชิมลองเบิง
อะ จ้า
เพื่อนบอกว่านะครับผมว่าต้องใส่แมสก็ได้ นะครับ
ครับขอบคุณครับ
เออ โอ้ยพ่อมาละบาดเลย ซอยกันได้พี่น้องเอ้ยผู้ละขวดสองขวดเอาไปติดบ้านติดซอง
เออ อันอันนี้ซื้ออีหลีได้นี่
<laughs> นะครับเอาไปติดบ้านติดซองไปไปในครัวเรือนของท่าน นะครับผมซอยอุดหนุนศิลปินนำ
ครับ แม่
ซุมือเนี่ยก็จะแม่นทุกข์จะแม่นยาก
แม่
เอองานคอนเสิร์ตกันยังบ่มีนะครับนี่วิธีเดียวนี่แหละขายปลาแดกตัวอายเฮานะครับขายปลาแดกน้ำกันนะครับ
แม่ ลาเอ้ยกว่าสิได้มาขายปลาแดก
เป็นหยังล่ะ
ก่อนสิมาขายปลาแดกน้ำตากันล่วง
เป็นยังไงอ่ะ
กล้วยแดงอินโดบ่เคยปลูกก็ได้ปลูกน้ำเขา
เป็นยังไงราคากล้วยแดงอินโด
โอ้ ย เข้าห้องว่าล้านหาว่าสัน
เออ
หาร้อยก็บ่มีผู้ซื้อเจ้า แซวเล่นเด้อ
ครับผม
มาอีแม่มา
ยิ้มงามๆได้แม่เด้อถ่ายรูปไปฝากลูกฝากหลาน นะครับ
เอามาอบอุ่นเถมาดีใจแท้ถ่ายบรรยากาศได้เด้อน้องดิวมื้อนี้นะครับพี่น้องเท่าหลาย
ครับ
สองขวดมาอีกแล
สองขวดมาอีกแล้วแม่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
้ว โทษโทษ เป็นแต่ยุเป็นเดือนเดี๋ยวแม่มองนี่แม่
โอ้ยพระตังมา
มาอยู่ให้มันแล้วเป็นเดือนเป็นยัง วันเสาร์เองสิบ่หลายปี
จังหวะ
เสาร์ทั้งหลายหรือบัตรประชารัฐนี่บ่นี่ นี่คือกันบ่ครับเออแห่งสิครับ
เออบาทนี้นะครับผม
อาเซิร์ชในพี่น้องเด้อไม่ยังคือห้อง
อาจจะได้ไปทวนค่ะ ขอบคุณน้องสาวหลาเต้นโลลาเต้นโลด
แม่นครับ
อุ้ยน้องสาวนี่สู
แม่นะ ต่างภูมิใจ พอใจที่เป็นกระเทยไผ่สิบ่เจอเอ้ยกระสร้างทไว้กระสร้างทไว้ปากคน
รสอย่างสวยแบบอดทน บอกเคยสนทางคนนินทาก็สนองนะคะ ไผ่สิเบาคือไผ่สิว่ากระซังดอกค้าจะบอสนใจเป็นกระเทยแล้วมันผิดบองใดเป็นกระเทยแล้วมันผิดบองใดไผ่เราบ่ใดก็ตายโหลดด้วยสูโลกนี้ต้องหาสีสันถ้าบ่มีหมูฉันเราก็ลองมึงดูบ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเชยเชยบ่ทันหมู่เดี๋ยวนี้ให้งอกเบเบเพื่อละเพื่อละสาวทั้งนั้นละเตะอยู่อู้อู้ดนตรีหมอลำมึงดูขณะผู้สอนเต้นก็ยังเป็นกระเทยเป็นบ่กับแม่ค่ะ เป็นกระเทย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 ไผสิเว้าเยอะเย้ยกระสร้างเถอะไว้กระสร้างเถอะไว้มั่นใจ มองได้มวนเอากระพากันไป สร้างความสดใสมันผิดไผอยู่บ่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับมันแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองกับภูมิใจตัวฉันและผู้ใดกีดกันกับสร้างเขาทนาลูกพ่อและพ่อใดก็เอายังเมากับเมาละมวนกันเนี่ย ไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่ละพ่อหน้าวิธีกับมูสัตว์นี่ละค่ะซื้อเหล้าขาวเรื่องผู้เบาอัญญาหมอแล้วยาก็ออกทาลีลา เดี๋ยวนี้ก็ยอมรับมันแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตาฉันเองก็ภูมิใจตัวฉันและผู้ใดกีดกันกับสร้างเขาเถอะนะลูกพ่อพ่ออะไรก็เอากระย่ำเมากับเมาละมวนกันเนี่ย ไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่ละพ่อหน้าวิธีกับโมสันนี่ละค่ะซื้อเหล้าขาวเรื่องผู้เบาอัญญาหมอลำยาก็ออกทาลีลา ชีวิตเอาออกลูกจะได้สวยเนาะเออ ชีวิตจิตใจกระเทยวันไปละเลยเราบ่มีปัญหา ถ้าสิให้ฉันเป็นผู้สาวก็ย้อมตาได้ย้อมตาดีกว่าถ้าจะเอาฉันต้องเอาผัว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 กันยังว่าแม่ก็ค่ะแม่ค่ะ ฉันภูมิใจพอใจที่เป็นกระเทยไปฮะ จ่ายล้วนลูกอันโอ้ยหมอลำก็เข้าใจว่าเงินติดเพิง ตั้งสาคนสาคนดูถูกกระเทยตั้งสาคนสาคนดูถูกกระเทย หลานมาใจประเดกนางก็เข้าใจว่าได้เงินรางวัล ขอบคุณหลายๆค่ะลูก ขอบคุณค่ะ เอ็ดบาทนะปกติสามสิบเก้าวันนี้ไม่ปกติทั้งคนขายทั้งน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ากับ น้ำปลาร้าก็เป็นบ้ารถขับบานเนี่ยพี่น้องคนร้องก็เป็นบ้า
อิหยังล่ะ เป็นยังไง
ปกติเออแสดงว่ามื้อนี้เข้ามาบ่ปกติ
บ่ปกติติ
ผู้ร้องก็เป็นบ้ากันยังว่าเออในราคายี่สิบเจ็ดบาทพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
อืม
รสชาติแบบดั้งเดิมนะครับหนึ่งขวดนี่ทำทุกอย่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อม
ความทางเที่ยว ปากกะเจียวแต่ข้าว นั้น ขอบคุณครับสายสนับสนุนต่างล่างหนึ่ง ที่ผู้ใดมายกสายมานะเจอ
เออ
นะครับผม
อ่าอืม
หลายๆท่านเอาไปเฮ็ด มีอาม่าคนหนึ่งครับเพิ่นเป็นคนจีนนะครับเพิ่นก็เอาไปคลุกเขากับไข่เจียวให้ร้านเพิ่นกินนะครับ
จ้ะ ครับ เออ
โอ้กินแซ่บกินเป็นถ้วยว่าสันเพิ่นว่ากินเบิดเป็นจานนะครับเนาะลองเอาไปซิมลองเบิง
เออ ครับผม
นะครับอย่าเฝ้าเสื้อ
จะเฝ้าเสื้อ
นะครับอย่าเฝ้าเสื้อเธอเอาลองไปกินลองเบิงก่อนนะครับท่านแซ่บแบบกลับมาซื้อได้นะครับที่ร้าน
จ้ะ
แคทวันมาร์เก็ตนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
เสียงซอสะอื้นแต่คนยืนสีเศร้ากอดซอ ลูกตาพะวอ อยู่ข้างซอที่พ่ออยู่สี
ขอบคุณครับ
โอ้สวยหน่อยเลย